อ้าวดู สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเหมียวอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องสล็อตน้องเหมียว 789 ค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมียวกันด้วยนะ วันนี้นะคะเหมียวก็มาในเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภค่ะ หรือว่า Fortune Tiger นะคะ ก่อนเริ่มเกมนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามโดยเด็ดขาดนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ส่วนใครนะคะที่อยากเข้ากลุ่มรู้ช่วงเวลาแตกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะเหมียวจะบอกว่าเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจ้า ไปเริ่มเกมกันเลย วันนี้ขอมาย้ำสูตรอีกทีนึงละกัน สูตร 151 นะ ไป เริ่มกันเลย 151 มันเป็นยังไงวะพี่เหมียวเอามาชมกันจ้ะอ้าวว้าวมาถึงก็เอาว่ะมาถึงก็มาเลยทุกคนโอ้โห
Nice.
มา
Nice.
แล้วก็ไปเบ็ด5นะโหวันนี้มาทุน15,000จะฟาดพี่เสือได้หรือเปล่านะ ขอแบบล้างหน้ากระดานไปก่อนนะ แล้วก็จะให้แตกแบบมีแสงโอ้แตกยังไงวะไม่มีแสงอ่ะ ลองเอาไปใช้กันนะคะพี่สูตรนี้ใช่ไหมแบบว่าคนในกลุ่มเล่นก็คือปังอยู่เด้อปังอยู่เด้อ แล้วก็ไปเบ็ด1ค่ะ มา แล้วก็ไปเบ็ด5นะ มันไม่ค่อยมาเลยวะ เอา ว้าวได้เฉย เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยเตรียมตัวขยับเป็ดเลยนะ อือหือ เลิศเลิศ เลิศบอกเลยเลิศ ไป หมุนมาตั้งนานกำไร100มาขอดันเบ็ดที่400เลยนะ ไปออโต้ยาวไปเลย
Yeah.
เอา นึกว่าจะมาโอ้ยแต่แตกอยู่แตกอยู่ โหเบ็ด400ได้ 8,000 ไปค่ะ
Nice. Nice.
เดี๋ยวขอไปแบบว่า เทอร์โบเลยกันนะติดเทอร์โบไปเลย
Yeah. Nice.
ไป
Nice.
ก็ต่ออีกแล้วทุกคนแปดได้อีก 8,000 เอาเรื่องเอาเรื่อง ไป
Yeah. Nice. Nice.
มาบล็อก
Yeah.
เอาโอ้โห
Nice. Nice.
เดี๋ยวขอขยับเบ็ดนะ โหไม่ไหวว่ะ 5,000 ไปเบ็ด800แล้วกัน ไป
Yeah. Nice.
มา
Nice. Yeah.
โอ้โห โอ้ย
Nice. Nice.
มา
Yeah.
เฮ้ย แป๊บเดียวเองทุกคน เหลือ3,900โอ้โห กู ยังไงดี สู้ไหม ทุกคนว่าไง ทุกคนสู้ไหมโอ้ เหมียวสู้นะ ขอกดเองแล้วกัน ยังพอได้ค่าขนม มา
Yeah.
โอ้โหทำไมมันแบบ
Nice.
ทำไมมันได้แบบเท่าทุนวะทำไมมันได้แบบเท่าทุนวะ เนาะ
Nice.
ทุกคน ทำไมมันได้แบบเท่าทุนโอ้ย เอา20,000ตายแล้ว มา เอา
Yeah.
มาจ้าแม่จ๋า 5,000
Yeah.
เอา
Nice.
ได้อยู่ ไป ไป ไป
Nice.
ไป ไป
Yeah.
โหเหมียวขอเป็ดละ สัก 2,000 หน่อยนะ สัก10หมุนนะทุกคนไป
Nice.
อย่าหมดนะโอ้ย อ๋อดู40,000ป่าแล้วโอ้โห มาค่ะ ส้มมาเฉย ตายแล้วกูได้เท่าไหร่กูได้เท่าไหร่60,000คือ ระหิระหิเลยโอ้ โหทุกคนแตกเป็นแสนเบ็ด 2,000 ขอไปถอนก่อนนะ ขอถอนก่อนนะทุกคนโอ้ วันนี้นะคะมาในทุน 15,000 เล่นได้เป็นแสนโอ้ตายแล้วเบ็ด 2,000 เดินสูตรยังไงเพื่อนๆไปดูได้เลยค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามเมียวไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เมียวขออนุญาตลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ